รู้จักชื่อค่ะใครรู้จักชื่อเม้นมาบอกหน่อยนะคะ ใส่เข้าไป ผักแพรวลืมผักแพรว ลองกับผักใบชะพลูนะคะ น้ำจิ้มเน้นๆ ผักอะไรเนาะเนี่ย ผักแพรว อืม มากินกันเลยค่ะ ทับ พริกมันเผ็ดเลยไม่ใส่นะคะ มีกระเทียมแล้ว ผักนี้ ลองกับผักใบชะพลูนะคะ น้ำจิ้มเน้นๆแล้ว มา คำโตๆผักเน้นๆตะมิน พริกเร่งการเผาผลาญ มีกล้วยดิบ ผักเครื่องเคียงที่กินได้ ดูดู ความสุขที่กินได้ เตรียมน้ำมาจุ่ม กินกันเลย ลองกับผักใบชะพลูนะคะ น้ำจิ้มเน้นๆ แหนมเนือง ผัก ผักมะลิ ผักแพรวหน่อย หยด อืม กินกับใบชะพลู ผักแพรวหน่อย ใบนี้ไม่รู้ชื่อ รู้แต่ใบชะพลูซ้อนกัน ผักแพรวหน่อย ดูดู ลองกับผักใบชะพลูนะคะ น้ำจิ้มเน้นๆลองสลัดแก้ว สลัดแก้วลงดูเนาะ วาง ลองกับผักใบชะพลูนะคะ น้ำจิ้มเน้นๆ ผักอะไรเนาะเนี่ย ผักแพรว ลองกับผักใบชะพลูนะคะ น้ำจิ้มเน้นๆ ใบชะพลูเสร็จ แหนมเนือง ผัก ผักมีวิตามิน มีประโยชน์ มีโปรตีน มีไฟเบอร์ สารพัด ขอบคุณค่ะ หนึ่ง พริกเร่งการเผาผลาญ มีกล้วยดิบ ผักเครื่องเคียง มีแหนมเนืองมาฝากค่ะ ใครชอบเมนูสุขภาพ แซ่บมาก หามาจัดนะคะ เป็นอาหารเวียดนามเพื่อสุขภาพ ไม่รู้จักชื่อค่ะ ใครรู้จักชื่อเม้นต์มาบอกหน่อยนะคะ ใส่เข้าไป ผักแพรวลืมผักแพรวเลย ล้างมือแล้วนะคะ กระเทียม ทับ พริกมันเผ็ดเลยไม่ใส่นะคะ มีกระเทียมแล้ว ผักนี้เลย ล้างมือแล้วนะคะ กระเทียม ตะมิน พริกเร่งการเผาผลาญ มีกล้วยดิบ ผักเครื่องเคียง อืม ตะมิน พริกเร่งการเผาผลาญ มีกล้วยดิบ ผักเครื่องเคียง อืม ไม่รู้จักชื่อค่ะใครรู้จักชื่อเม้นมาบอกหน่อยนะคะ ใส่เข้าไป ผักแพรวลืมผักแพรว เตรียมน้ำมาจุ่ม กินกันเลย มีแหนมเนืองมาฝากค่ะ ใครชอบเมนูสุขภาพ แหนมเนือง ผัก ผักมัน ผักอะไรเนาะเนี่ย ผักแพรว ความสุข อืม แล้ว มา คำโตๆผักเน้นๆไม่รู้จักชื่อค่ะใครรู้จักชื่อเม้นมาบอกหน่อยนะคะ ใส่เข้าไป ผักแพรวลืมผักแพรวที่กินได้ ลองสลัดแก้ว สลัดแก้วลงดูเนาะ วางแก้ว มา คำโตๆผักเน้นๆตะมิน พริกเร่งการเผาผลาญ มีกล้วยดิบ ผักเครื่องเคียง หยด อืม กินกับใบชะพลู อืม ไม่รู้จักชื่อค่ะใครรู้จักชื่อเม้นมาบอกหน่อยนะคะ ใส่เข้าไป ผักแพรวลืมผักแพรว แหนมเนือง ผัก ผักมะลิ หยด อืม กินกับใบชะพลู มีแหนมเนืองมาฝาก